สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำปลาร้าปลาดุกกันนะคะ เราได้ปลาดุกมาครึ่งกิโลกรัมค่ะ เราจะหมักกับเกลือ1ขีดนะคะ ส่วนปลาเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใช้เกลือสินเธาว์ธรรมดาค่ะ เพราะว่าหาง่ายในบ้านเราค่ะ ใส่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเค็มค่ะ ถ้ากลัวเค็มเรามีโอกาสเสี่ยงกับปลาเน่านะคะ นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ วันนี้เราทำปลาร้าปลาดุกหลักสูตรระยะสั้นนะคะ ปลาร้าปลาดุกสำหรับทอดนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากับเกลือค่ะ เสร็จแล้วเราจะเก็บไว้ก่อนนะคะ เก็บหมักเกลือไว้ก่อน แต่บางคนอาจจะไม่ต้องหมักก็ได้ นวดให้เข้ากันให้เกลือละลายเสร็จก็ใส่ข้าวคั่วเก็บไว้ได้เลยค่ะ แต่ของเรายังไม่มีข้าวคั่วนะคะ เราก็จะหมักทิ้งไว้ก่อนนะคะ ต้องดูว่าขยันที่จะทำข้าวคั่วอีกวันไหนนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเกลือค่อนข้างจะละลายแล้วเราก็จะเอาเก็บใส่กล่องที่เราเตรียมไว้นะคะ ถ้าเห็นเกลือขนาดนี้แล้วให้มั่นใจเลยนะคะว่า ปลาดุกของเราไม่เน่าแน่นอนค่ะ บางคนอาจจะสงสัยว่าเราจะหมักเกลือทิ้งไว้กี่วัน อันนี้ก็ตามสะดวกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลามาก เราก็ หมักกับเกลือแล้วก็ใส่ข้าวคั่วเก็บเป็นปลาร้าได้เลยนะคะ ส่วนบางคนอยากหมักทิ้งไว้ก่อนนะคะ ก็กี่วันก็ได้นะคะ บางคน3เดือนนะคะ ปลาหมัก3เดือนอะไรเงี้ย ก็ได้นะคะ ส่วนสูตรของเราก็เราแล้วแต่เวลานะคะ เรามีเวลาเมื่อไหร่เราก็จะกลับมา เอาข้าวคั่วใส่แล้วหมักเป็นปลาร้านะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีข้าวคั่วนะคะ เพียงแต่ว่าเราไปเจอปลาดุกแล้วเราอยากทำ เราก็เลยเอาปลาดุกมาหมักกับเกลือไว้ก่อนค่ะ แล้วมีเวลาแล้วเราก็จะคั่วข้าวคั่วแล้วก็เอามาใส่ปลาที่หมักนะคะ แล้วก็เก็บไว้เป็นปลาร้าได้เลยค่ะ อันนี้เราคลุกเกลือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเก็บใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ก่อนนะคะ ของเราจะเก็บไว้ประมาณ 5 คืน ให้เวลาตัวเองในการขยันทำข้าวคั่วนะคะ 5 คืนผ่านไปแล้วนะคะ ไวเหมือนโกหกอีกแล้ว เรามาดูหน้าตาของปลาดุกหมักของเราก่อนนะคะ ปลาดุกหมักเกลือนะคะ มาดูหน้าตาของเขาค่ะ เป็นยังไง เปิดออกมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะมีน้ำออกมานะคะ น้ำจากตัวปลาซึ่งเกลือเข้าไปแทนที่นะคะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ เราก็เอาแต่ตัวปลามานะคะ ตัวปลาของเราก็จะแข็งขึ้นนะคะ เพราะว่าเกลือแทรกเข้าไปนะคะ ทำให้ปลาไม่เปื่อยยุ่ยนะคะ เราก็เอาปลาออกมาเพื่อจะคลุกกับข้าวคั่วของเรานะคะ ซึ่งเราได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราคั่วเองนะคะ เนื้อปลาของเราก็จะดูแข็งๆนะคะ มั่นใจได้เลยไม่เน่าแน่นอน ไม่ต้องกลัวเค็มนะคะ เพราะว่าตอนที่เรานำไปทอดเพื่อทำประกอบเป็นอาหาร เราก็จะล้างเกลือออกอยู่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ คลุกข้าวคั่วลงไป ข้าวคั่วก็ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบมากก็ใส่มาก ใครชอบน้อยก็ใส่น้อย แต่ว่าใส่น้อยมันจะไม่ค่อยหอมนะคะ ใส่ให้มันจนพอหอมนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ก็เหมือนกันกับการคลุกเกลือนะคะ แต่ว่าไม่ต้อง ให้ซึมซาบเข้าไปในตัวปลาเท่ากับเกลือนะคะ อันนี้แทรกเข้าไปเพื่อให้มีกลิ่นหอมของปลาร้านะคะ ของเราก็จะชอบใส่ให้มัน ท่วมตัวนิดนึงนะคะ สำหรับข้าวคั่วของเรา พยายามเอาเข้าไปทุกซอกทุกหลืบนะคะ ที่เห็นเป็นเนื้อปลานะคะ ก็จะได้กลิ่นปลาร้าทุกตัว ทุกซอกทุกหลืบนะคะ พอข้าวคั่วแทรกเข้าไปปุ๊บก็จะได้กลิ่นเป็นปลาร้าขึ้นมาทันทีนะคะ และหลังจากที่เราคลุกกับข้าวคั่วเสร็จนะคะ เราก็จะ เก็บใส่ภาชนะเหมือนเดิมค่ะ ปิดให้สนิทนะคะ แล้วเราก็จะเก็บไว้ประมาณ 15 วัน กลิ่นปลาร้าที่แท้จริงก็จะออกมา ให้เราได้สัมผัสกลิ่นนะคะ เราจะเก็บไว้ประมาณ2อาทิตย์นะคะ แล้วเราก็จะมา ทอดกันนะคะ เราชอบทอดมากกว่าเมนูอื่นนะคะ ปลาร้าทอด ใส่เครื่องเคียงใส่ใบมะกรูด ใส่ลงไปด้วย ใบมะกรูดคือเราทอดกรอบเลยนะคะ กับ เม็ดพริกทอดนะคะ ใช้พริกแห้งนะคะ ทอดให้พอมีกลิ่นหอมแล้วก็เอาขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทำให้ดูในคลิปต่อไปนะคะว่า ปลาร้าทอดหน้าตาเป็นยังไง โดยเฉพาะปลาร้าปลาดุกนะคะ อันนี้ก็เราก็คลุกเคล้า ปลาดุกกับข้าวคั่วนะคะ ปลาดุกหมักเกลือแล้วนะคะ ที่ผ่านการหมักเกลือแล้ว แล้วก็นำมาคลุกกับข้าวคั่วค่ะ เพื่อให้เกิดกลิ่นหอมของปลาร้าค่ะ หน้าตาดูดีแล้วนะคะ เวลาเราเก็บเราก็พยายามยืดตัวปลาของเรานะคะ ให้เหยียดตรงนะคะ เวลาทอดจะได้ทอดง่าย เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาเก็บใส่ภาชนะบรรจุของเราเช่นเคยค่ะ เรียงตัวให้สวยๆนะคะ เวลาทอดจะได้ทอดสะดวก เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาทำเมนูปลาร้าปลาดุกทอดนะคะ เราจะดูว่าเครื่องเคียงของเราใส่อะไรลงไปบ้าง แล้วทอดยังไงให้ไม่ติดกระทะนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ